นี่ยา เป็นจั่งใด เจ็บบ่อนใด
เจ็บคอแขนนี่นะ
เจ็บคอ เจ็บคอตัวนี้วะ
เจ็บคอแขนนี่
มันเป็นหยังจึงเจ็บ
เอ้
ยกหนัก
หนักแน่ ยกเสาแน่
โอ้ เพิ่นยกเสาแล้วเจ็บเนาะ เฮ็ดเวียกบ่ได้เลยเนาะ
ได้
ได้อยู่เนาะ อ๋อ ได้ฮับใช้ เฮ็ดเวียกเบาเนาะ
ใส่แฮงบ่ได้ ใส่เวียกเบา
โอ้ เดี๋ยวนี้ก็ใจะช่างเพิ่นนั่นกินยาเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ซึ่งว่าบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็สิได้ไปเข้าไปอัปเดตการสร้างบ้านของพ่อเฒ่าชิดเนาะ ก็ซึ่งว่ามื้อนี้ทางบ่าวลีเพิ่นก็ได้ติดภารกิจอื่นเลยเนาะ ก็เลยว่าบอกให้บ่าวอ้วนนี่ไปอัปเดตให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเห็นนำกันเนาะ ว่าการสร้างบ้านของพ่อเฒ่าชิดหั้น เพิ่นจะสร้างสำเร็จฮอดไสแล้วเนาะ ก็ซึ่งว่ามื้อนี้ก็จะเป็นวันที่ 3 ที่ 4 แล้วเนาะ ในการสร้างบ้านของพ่อเฒ่าชิดเนาะ มื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ออกเดินทางไปอัปเดตเนาะ ก็เพราะว่าบ่าวลีเพิ่นก็บ่ทัน ก็เลยแนะนำกับบ่าวอ้วนนี่ไปเนาะ มื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ออกเดินทางไปเบิ่งการสร้างบ้านของพ่อเฒ่าชิดเนาะ เดี๋ยวนี้เราก็จะได้ออกเดินทางไปพร้อมๆ กันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดที่ว่าตั้งบ่อนที่ว่าตั้งเฮือนใหม่ของเฮือนพ่อเฒ่าชิดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแร่เนาะ แร่ที่เขาเจ้าจะนำออกมาเทพื้นเนาะพี่น้อง ขี้แร่เนาะ เป็นดินบล็อกที่เขาเจ้าจะนำไปก่อเนาะ เดี๋ยวนี้ทางช่างเพิ่นก็จะได้มุงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่เขาเจ้าก็ยังเริ่มลบแปเนาะ จากที่เขาเจ้ามุงแล้วก็เขาเจ้าจะลบแปเนาะ บ่าวอ้วนก็ได้เอายาพี่น้อง นี่ยา
ยาให้มันสร้าง
ยามาให้ช่างเนาะ ว่าช่างโทรหาบ่าวลี บ่าวลีก็เลยแนะนำให้กับบ่าวอ้วนซื้อมาให้เนาะ นี่ยา เป็นจั่งใด เจ็บบ่ได้
เจ็บข้อแขนนี่นะ
เจ็บคอ เจ็บคอตัวนี้วะ
เจ็บข้อแขนนี่
มันเป็นหยังจึงเจ็บ
เอ๊ะ
ยกหนัก
หนักแน่ ยกเสาแน่
โอ้ เพิ่นยกเสาแล้วเจ็บเนาะ เฮ็ดเวียกบ่ได้เลยเนาะ
ได้
ได้อยู่เนาะ อ๋อ ได้ครับ ใส่ เฮ็ดเวียกเบาเนาะ
ใส่แฮงบ่ได้ ใส่เวียกเบา
โอ้ เดี๋ยวนี้ก็สิให้ช่างเพิ่นนั่นกินยาเนาะ ก็คือต้องได้กินตามที่ว่าแพทย์สั่งเด้อ นี่เขาเจ้าจะเขียนหมายไว้เนาะ มันก็จะเป็นประเภทยาเนาะ ที่ว่า
โอ้ย
ท่านหมอเพิ่นแนะนำให้เนาะ นี่เพิ่นก็กำลังจะลบเนาะ เพิ่นก็ได้ลบมาแล้วเนาะ แดดก็กำลังฮ้อนไปพี่น้อง ฮ้อนหลายเนาะ ไปพี่น้องเนาะ
มันน้อยแค่นี้อะ มันบ่แม่นเคิ่งเด้ตัวเนี้ย มันบ่แม่นเคิ่งเด้ตัวเนี้ย คือว่าน้อยอยู่เด้ แม่นปัดก่อนนะ
10 ห้องคือกัน
มันก็บ่ฮอดไม้โอ้
เป็นจั่งใดมันน้อยวะ
แบ่งเคิ่งบ่ถือก้า
กำลังลบเนาะ หลังจากที่ว่าลบแล้ว แล้วเขาเจ้าก็จะได้ สำหรับคืนนี้เขาเจ้าจะได้ขุดดินใส่แล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ เขาเจ้าจะได้ขุดดินใส่เต็มแล้วเนาะ หลังจากที่ว่าขุดดินใส่เต็มแล้ว เขาเจ้าก่อแล้วใส่ฝาแล้ว เขาเจ้าก็จะได้เทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เจ้าก็ได้ก่อขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ ทางด้านหลัง ด้านหลังคาก็ถือว่าสำเร็จเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอา เขาเจ้าจะได้ใส่สีหน้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง งามหลายเนาะ ใส่สีหน้าเนาะ งามขนาดเลย จากที่ว่าใส่แล้วเขาเจ้าเอาฝาใส่แล้วเขาเจ้าจะได้เอาฝาใส่แล้วเขาเจ้าจะได้เอาไม้แนบเนาะ ตอนนั้นเนาะ เขาจะจงไว้ เขาเจ้าจะจงไว้เนาะ จงไว้แล้วเอาฝาใส่ ฝาใส่แล้วเขาเจ้าจะแนบอีกรอบเนาะ ก็ใกล้ๆ จะสำเร็จแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าตื่ม 2-3 วันก็น่าจะสำเร็จเนาะ นี่ตัวนี้ก็คือ แท่งปูนที่บ่าวลีนำเอามาจะเฮ็ดที่ว่าเป็นก่ออุงน้ำเนาะ เฮ็ดอุงน้ำ อุงน้ำ โต่งน้ำฝนไว้ใส่เนาะ เป็นแท่งเนาะ นี่ เขาเจ้าจะได้มุงเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ เขาเจ้าหลังจากที่ว่าเขาเจ้ามุงแล้ว เขาเจ้าก็จะได้เริ่มต้นที่ว่าก่อเนาะ ก่อขึ้นก็ประมาณห้าก้อนเลยพี่น้อง ก่อดินบล็อกขึ้นประมาณห้าก้อนเนาะ ก่อขึ้นห้าก้อนแล้ว หลังจากนั้นแล้วเขาเจ้าก็จะได้เอาฝาใส่ ตีไม้แล้วก็เอาฝาใส่เนาะ นี่ช่างก็กำลังแปลงที่ว่าเฮ็ดอันหลบเนาะ เฮ็ดตัวหลบ ก็ถือว่าแน่นหนาพอสมควรเนาะ หลังคา นี่จะมุงอย่างคักเลยครับพี่น้อง ละเอียดเลยเนาะ กะเขาเจ้าใช้แผ่นนั้นแล้ว แล้วก็จะสำเร็จแล้วเนาะ สำหรับทางด้านเทิงหลังคา นี่ ภาคส่วนหนึ่งก็จะได้ว่าขุดดินแปลงบ่อนที่ว่าเนาะ ตอนนี้จะเป็นหน้าประตูเข้า เขาเจ้าจะได้เฮ็ดออกมาหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วเขาเจ้าจะได้เท โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับการเข้ามาอัปเดตการสร้างบ้านของพ่อเฒ่าชิดเนาะ ในมื้อที่ 3 ที่ 4 นี่เนาะ บ่าวอ้วนก็สิได้อัปเดตให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งคร่าวๆ ไปส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ตื่มอีก 2-3 วัน บ่าวอ้วนก็สิได้เข้ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งตื่มอีกเนาะ ว่าเวียกการสร้างบ้านของพ่อชิดเนาะ มันจะสำเร็จหรือบ่เนาะ แต่ตอนนี้มันก็ได้ไปแล้วประมาณ 50% แล้วแหละพ่อพี่น้องเนาะ แล้วไป 50% เนาะ ยังเติม 50% เนาะ
เอาไม้เลี่ยมตาให้แล้วลูก เอาเล็กน้อย
โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดและอยู่ไส เฮาก็คอยติดตามรับชมกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นอุปถัมภ์ทุนมาในครั้งนี้เนาะ ก็ขออวยพรชัยให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ เงินทองไหลมาเทมาแล้วเนาะ สาธุเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้อง